โยและนี่คือสิ่งจากเด็กวัด พี่ออม คิดถึงมาหาหน่อย ไปได้หรอ อะไรอ่ะ <laughs> อันยองอาเซโย บ้าจริง อุ้ยเลขสวยมากเลยอะเมื่อกี้สาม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  แจ็คเป็นคาวบอยเฮ้ยช่วงช่วงนี้แบบ เพลงเยอะเนาะหมายถึงเพลงอะไรอย่างเงี้ย ไปคุยกับพระอาทิตย์มาเหรออะไรอะ อะไรอะคือยังไงอะ อะไรอะอันเนี้ยอย่าบอกนะว่า กินข้าวกินแล้วค่ะเต้นแกล้งลืมแค่เจอแกล้งลืมเข้าไปได้ไหมเต้นไงนะ บายบาย <laughs> แมวมานี่เร็ว เมียว อ้าวไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นเหรอ ทำไมอ่ะ เออเออไม่เล่นก็ได้ ก็พูดดีๆไม่ต้องขู่ อุ้ยประตูเปิดเอง
ไม่เป็นไรอะ
อ๋อ
ไลฟ์เหรอ
อะไร เอ้ยประตูนี้อ๋อเมื่อกี้อาจจะแมวข่วนแมวก็เป็นได้
แมวขนแมวแปลว่าอะไรวะ
เอ้ย
แล้วไลฟ์คืออะไรอะ ไลฟ์คืออะไร
ไลฟ์ไม่มีอะไรทำ อะไรอ่ะคือเราแค่ไม่มีอะไรทำอ่ะพี่โจ
ไม่ฉันไม่เดือดร้อนหรอกเพราะฉันไม่ได้สั่ง
แม่อยู่ร้านนวดนะ อืมโอเคเลย
โอเค
โอเค อันยอง พี่โจมีคนบอกให้มาโชว์สีผมใหม่
ไม่ได้เขียวนะ อยากเติมนี้บ้าง
เติมสีอื่น For you too
I'm sorry.
ไม่เป็นไร รอเล่น รอหน่อย โอเคเลย
เฮ้ยอะ
อะไร ทำไมอ่ะ อุ้ยอ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตัวเดียวกันเหรอเฮ้ยใช่เหรอวะ
ตัวเดียวกัน
ใช่ ใช่วะ
ใช่นี่นี่เอ้ย
เฮ้ย เสื้อคู่แล้วหนึ่งไหนใส่เสื้อคู่ดิ
เกิน เสื้อคู่เฉยเลยอะไรอ่ะ
หนาวอะ จะ rockstar เกินไป
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณมาถอดเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรกลางกลางไลฟ์ผมอ่ะ
ทำไมเธอห่วงเหรอ
ผมกลัวคนตกใจ
ใส่แหละ เฮ้ยเดิน เฮ้ยทำไมนายถึงหยิบเสื้อตัวนี้ในตอนเช้า
เพราะว่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือแค่แบบเฮ้ยคือวันนี้เรื่องเรื่องเรื่องแล้วก็ตัวนี้
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ก็ ใส่
แป๊บนึงนะคุณแบบ หน้าเต็มเนาะคุณนะ
โอ้โห กูแค่ไม่ได้ถอดขนตาเนาะขอร้อง เฮ้ยส่งอะไร นมกินไหม
ไม่กิน
แล้วแต่
ปั่นเหรอ อ๋อเย็น
น้ำแข็งมันละเอียดไหมล่ะ
สวัสดีค่ะพี่โจ แสบไหมผมแสบไหม
อืมผมมันไม่แสบหัวแสบ Strawberry ice cream
โดดาโดดาจาจะเบจาจงปีจะปาจะปาจาปะเจฮะ Strawberry
เรามา เปิดเนื้อเขาดีกว่า
ice cream เอาดิ สีผมสวยมากนะ อยากทำอ่ะพี่โจอ่ะ
ทำสิ
อืม เริ่มเลย ใครอยู่ข้างหลัง ไม่มีเนาะ ไม่เห็นมีเลย
ตาไม่ดีนะเนี่ยเราอ่ะ
ไปตัดแว่น
จริง เขาชื่อเพลงอะไร
สตรอเบอรี่
อ๋อไอ
ไอซ์แต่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 
รู้สึกว่าแบบเพลงมันติดหูอะ Ice cream relics yeah yeah
อุ๊ย
ไหน ไหนวะอันไหนคือท่อนฮุกวะ
อันนั้นมันคือท่อนนั้นอะ
อะไรวะ
I'm a
Like strawberry ice cream, such a sweet daydream, baby my honey
อะไรอะอาโอ้
ดิว
สายตาหนูแย่แล้วเฮ้ยทุกคนพี่โจ คือปกติหนูสายตาสั้นถูกปะ แต่ว่าช่วงเนี้ย
สายตาปกติเหรอ
ใส่คอนแทค
อยู่ดีๆก็ไม่ปกติด้วยกันที่สายตากลับมาเป็นปกติ
ไม่ใช่
เออทำไมทำไม
คือหมายถึงว่าแบบถึงแม้ว่าจะใส่คอนแทคเลนส์อะ
พี่อยากถอดขนตาเออ
แต่ว่ามันมันก็ยังมันก็ยังไม่ชัดอยู่อะ หรือว่าสายตาหนูเอียง
โอ้ย
มันไปได้ปะ
เป็นไม่ได้
พี่โจ
กูอยากถอดขนตา โอ้ยถอดได้โยถลึงตา
โอ้ย
คุยกับคนในร้านไปเด้
อ๋อโอเค
มาดูกูดึงตาด้วย อืช
เอ้ย
ไม่ได้ดูดิ
Strawberry ice cream โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ
Sweet daydream
คือต้องคุยอะไรเหรอ
พี่หายสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แม่นาคปะข้างหลัง move on ค่ะทุกคน แม่นาคจบไปแล้ว ถ้าเป็นปอบแบบ make sense อยู่แล้วตอนนี้กำลังมา
อะไรวันนี้
Ew disgusting
ทำไมมันไม่เท่ากันวะพี่โจ
เขาตัดไง
แล้วตัดแค่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ตัดเหรอ วันดีน่ารัก แล้วถ้าวันเออะ หรือว่าวันซี
อะไรของมึงวะ จบแล้วเหรอ เฮ้ยมึงจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เฮ้ยการที่พี่แค่ดึงขนตาออกมาทำให้หน้าพี่กลายเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมอ๋อฟิลเตอร์มึงเหรอ มึงฟิลเตอร์มึงโกเอาไปเลยเอาไปคนเดียวเลย
น่ากลัวมากถ้าฟิลฟิลเตอร์พออยู่กับหน้าพี่โจแล้วมันแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนกัน
กู กูไม่รอดอ่ะ กูไม่รอดอ่ะ
โอ๊ย
โอ๊ย
เอ้ยอะไรอะ
อะไรทำไมดูหัวนะ โอ๊ยพี่ว่าพี่เก็บแล้วนะ
หนูขอโทษ
ไลฟ์อยู่ อะไรอะเพื่อน กูเห็นกูเห็นนะ ก็เอาเลย อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมานะไปรถก่อนไปเอาไปเปลี่ยนรองเท้า
เออบาย ไอพวกนั้นก็ยังไม่มาเลย ไม่บาดอ่ะ มึงตั้งใจแกล้งกูปะเนี่ย
ทำไมฟิลเตอร์มันชอบติดคนเดียว อะ
อะนอนได้แล้ว นอน นอน
ตลกอ่ะ
บอกให้นอน เฮ้ยเรามันแบบแจ็คเป็นคาวบอยอ๋อมุ่งหน้านะหาหอคอยบนหอคอยกากอยอะไรวะร้องไง
บอย ดิโคโคนัท
อีกี้มันเป็นสกอย
อาบาโดไปอะไรลองไง
อย่ามาร้องเป็น
ไม่ลองได้แค่ประโยคเมื่อกี้
อ่ะ
อีกี้มันเป็นสกอย
ไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
เออแล้วอะไรต่อ
อีกี้ชอบไปสเกิร์ต
อีกี้ชอบไปสเกิร์ต
แต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work และแค่นั้นแหละ
แล้วไงต่ออ๋อโอเค
เฮ้ยทำไมตาเราไปอยู่บนแว่นอย่างนั้นนะลูก เฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ยไม่ได้สปอนไม่เอา
แต่ ฉันหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน โอเคเปลี่ยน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 
เฮ้ยนี่นะ
มันหลอกไปปะ
เอ้าเราก็หลอกทุกคนอยู่ทุกวัน อุ้ยมึงขำอะไรขนาดนั้นวะ
เหนื่อยอะทุกคนนั่งดูอยู่เหนื่อยปะ
นี่ถามกูนี่
โอ๊ย
ทำไมมึงทำไมมันไม่ค่อยครบองค์ประกอบวะพอเป็นของมึงมึงดูดิมันมีแต่เหงือกมึง มันไม่เอาเลยปิดปากมึงมาเอาแต่เหงือกมึงมา ยิ้มดิ มาดูดิมัน
โอ๊ย เหนื่อยอะทำไมมันไม่มีสองคนอะโอ๊ยเหนื่อยปะ เฮ้ยอะไรอะแกทำไมอะ
กำลังรู้สึกว่าริมฝีปากหาย
เอ้า ยากเลยอ๋อ ว้าว เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะทำไมมันไม่เต็มปากอาวะทำไมมันครบแค่เหงือกอาวะ ทำไม ทำไม
ให้หนูหัวเราะเลย
ไหนยิ้มดิ โอ๊ย ทำปากจูเลย
เหนื่อยอะ
มึงอย่าหัวเราะในฟิลเตอร์นี้มันใหญ่มาก
พี่หนึ่งหนูปวดหลัง
มึงขับแล้วมึงปวดหลังคืออะไรวะ
ขับแล้วปวดหลังอะทำไงดีอะ โอ้ โอ๊ย
อุ้ย
แป๊บนึงปวดหลังจริง
ทำไมไม่หยิบไปตั้งแต่เมื่อกี้วะ มานี่เร็ว นิกกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้พาไปสเกิร์ต เนี่ย เฮ้ยพี่แขนโดนอะไรมาอ่ะ
เจาะเลือดมา เฮ้ยมึงกูมีเรื่องอัปเดตเว้ย
อ๋อคือมึงนี่คือเรียกแฟนๆทุกคนสี่พันอ๋อเรียกกู
กูเรียกมึง มึงกูรู้กรุ๊ปเลือดแล้ว
เออ เฮ้ย
อุ้ย
กรุ๊ปอะไร
กรุ๊ปอะไรมึงมึงให้ทายตอนแรกกูคิดว่ากูกรุ๊ปโอมาตลอด
โอ negative
เอ บี
ใช่
อุ้ย
มึงกูกรุ๊ปเลือด เอ บี กูคิดว่ากูกรุ๊ปเลือดโอมาตลอดมึงตอนแรกแบบตอนเด็กใช่ป่ะแบบว่าสมมติว่ามึงเคยเห็นแบบพวกเพจป่ะแบบกรุ๊ปเลือดนี้ทำทำนายแบบกรุ๊ปเลือดนี้จะนิสัยนี้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยมึงกูอ่านของกรุ๊ปเลือดโอมาตลอดเลยเว้ย
เออ แล้วรู้สึกว่าตรงมาก
เออใช่
มีหรือปะ
แล้วมันตรงมากกูแบบเชี่ยกูแม่งแบบเอออันนี้แม่งเชื่อถือได้แบบนี้แม่งเชื่อถือได้อะไรเงี้ยแม่งตรงเงี้ยสรุปกู
เชื่อ แม่งตรง
เอบี
เออเชื่อ
ไหมมึง
มึงมึงโกรธปะชีวิตมึงไม่ใช่ความจริงมาตลอดยี่สิบปี
มึงยี่สิบกู เอ บี มันไม่เคยอยู่ในหัวกูเลยเว้ยแบบก็เป็นที่แบบอุ้ยกูโอมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบเซอร์ไพรส์วันนี้แบบ เอ บี
แล้วทำไมยี่สิบปีที่ผ่านมาไม่เคยไปตรวจเลยอะ
ตรวจแต่แม่จำไม่ได้ว่ากูเลือดอะไร
แล้วทำไมมึงไม่จ
ไม่คือคือแม่เอ บี พ่อ โอ เออคือแม่ เอ บี แล้วพ่อ โอ พ่อ โอ เว้ยก็เลยแบบคิดว่ากรุ๊ปเลือดเดียวกับพ่อมาตลอดแบบอารมณ์เหมือนแบบใช้นามสกุลเดียวกับพ่ออะไรเงี้ยคิดว่ากรุ๊ปเลือดเดียวกับพ่อมาตลอดแล้วเพิ่งรู้ว่าแบบอ๋อกูไม่ได้โอ
ำอ๋อ อืมมึงก็ไม่โอตอนเนี้ย
เออ
กูว่ามึงก็ไม่โอตลอด
มันแปลกๆละ
เออ
ตรวจแบบ follow follow admit ไง
ว่าเราไม่เคยนอนนะ
ก็ไม่ที่ที่ follow แบบไอ้นี่ไงไข้หวัดใหญ่ว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างเชื้อยังอยู่ในร่างกายหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปเขาบอกว่ากูยังมีเชื้อในร่างกายอยู่
อ่าอ่าอ่า เฮ้ย
ไม่แต่ว่าไม่สามารถแพร่ได้แล้วก็เหมือนแบบยังมีอยู่อารมณ์เหมือนเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมันป่วยอ่อนแออ่อนแอทุกวันเลย
เออ
เออแต่ว่าแบบไม่สามารถแพร่ได้แล้วแล้วก็
อ่า
วันนี้ก็เลยแบบตรวจปัสสาวะตรวจแบบตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ย
สรุปเป็น
เป็นก็อะไรเขาตรวจมาจากนั้นแหละกูก็เลยบอกเขาว่าแบบเออพี่คะแบบถ้าถ้าตรวจกรุ๊ปเลือดในไหนๆเราก็ตรวจแบบตรวจกรุ๊ปเลือดเอ้ยถ้าตรวจแบบผลอะไรเงี้ยก็ไหนๆก็ตรวจผลเลือดให้ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ทะเลาะกูไว้เหมือนว่าแบบ
อ่ะ
มันต้องตรวจคนละอย่างนะคะอะไรอย่างเงี้ยกูก็แบบคือต้องเจาะเลือดกูสองรอบเลยเหรอเข้าใจปะ
อ่า
คือเจาะอันนึงเพื่อแบบไปตรวจผลกับตรวจอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบว่าแบ่งเลือดใช้ไม่ได้หรออะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อไหนๆก็จบไปแล้ว
อืม
บอกว่ามันต้องแบบ มันต้องตรวจแยกกันอะไรเงี้ยเออ
อ่า แล้วสรุปคือ
ก็สองรอบเอาเลือดไปสองรอบเพราะว่าอยากรู้กรุ๊ปเลือดกับไอ้นี่ไงกับอีกอันต้องตรวจแค่นั้นแหละไปละ
โอ้โห ว้าว ออตอกแคร์
เต็งเป็นหมอหรือเปล่า คือถ้าเต็งถ้าเต็งเป็นหมออ่ะ
ขออีกรอบ
ก็ต้องคุยแหละว่า
พ่อเป็น เอ บี แม่เป็น O ไม่มีทางอ่ะ
พ่อเป็น O แม่เป็น เอ บี
เอองงเหรอเออเรางงอะ <laughs> อะไรวะ
พ่ออาจจะเป็นพ่อพ่อของพ่อแม่ของพ่ออาจจะเป็น A กับ B
เออจำได้ว่ามันมีวันหนึ่งอะที่ ที่เราคุยกันเรื่องกรุ๊ปกรุ๊ปเลือดของพี่ออมใช่ปะ แล้วพี่โจปะ
เขาบอกว่า ค่ะพี่เรียนมา ก็ไปเคลียร์กับออมเองนะคะหนูไม่รู้เรื่อง
แล้วแล้วพี่โจอะที่บอกว่าแบบมันเป็นไอเล็กไอใหญ่ใช่พี่โจปะ หรือหนูละเมอ
กูละมั้ง
กูละมั้งค่ะ
อาจจะเป็นที่สร้อยมั้งคะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย เออทุกคน
ได้นะโอเป็นด้อยทุกคนคะ
ทุกคนคะ
นี่มันวิชาอะไรกัน ไม่เอาไม่คุยสาระค่ะ
เออ เราเปลี่ยนฟิลเตอร์กันดีกว่า เอ้ยไม่มีหรอกฮะ โอ้ย ไม่ชินเลยหน้าตัวเองปกติ
อ่าโอ้ย คนอะไรอยากเกิดเป็นผัก อ่ามันเลยเขาแค่เหงือก
โอ้ยเคยดูฟิลเตอร์ดีปะแบบอุ๊ย
ฟิลเตอร์ปะ
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ฟิลเตอร์
อุ้ย
โอ้โห
เออมือเธอใหญ่มาก มือเธอใหญ่มาก เฮ้ยมึงกูว่ามันเริ่มเหมือนต่อยหน้ากูละ เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ บอกว่าแม่ เอ บี พ่อ โอ ไม่มีทางที่มึงจะเป็น เอ บี อย่าถือมา
อะไรนะ
อย่าถือมา
พี่ออมพี่ออมมันนอนเร็วช่วงเนี้ยแบบอีนี่ปะช่วงนี้พักผ่อนน้อยปะ มา
ทำไมหรอ
มันนอนเร็ว
มันนอนได้หลายคนเหรอ
ก็ผลเลือดมันออกมาแล้วจะตีกัน
เหมือนผีอยู่นะเมื่อกี้
มันต้องเงยหน้าอย่างนี้แล้วก็หลับตา
มึงเรานอนกันท่าไหนวะทำไมอะ
มึงพิซซ่าเนื้ออร่อยมากลองกินปะ
ร้านเนื้อตรงนู้นจะบาอร่อยจริง
เอามาป้อนดิ
อ่ะกินไม่หมดมึงมันอร่อยมาก
ป้อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ป้อนมึงสกปรก
อะไรอ่ะเราอ่ะ เออสกปรก
แกะเอง
ในสายตาฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
มึงอร่อยมากมึงต้องรีบกินมันอร่อย
ถ้ามันไม่อร่อยนะ
มึงอร่อยจริงเลย
มึงมึงหยิบเหี้ยอะไรมึงแดกไปกี่ชิ้นอะ
กินไปสามเอง
เอ้ย
กูกิน
คือขอโทษนะฟิลเตอร์นี้อีกแล้วอ่ะ
แล้วงงปะมันติดแต่พี่อะ
เพราะว่าพี่โจอ่ะต้องพึ่งฟิลเตอร์ไงแต่หนูไม่ต้องพึ่ง <laughs> เพราะว่าหนูมีปีกอยู่แล้วนี่ ได้ปะ
มึงบัฟกลัวเลยนะ
<laughs> ก็โยนมา
กูไม่แดกแล้วอิ่ม ไม่แดกแล้ว
หนูรักพี่โจสุดๆ
เอาปีกของมึงคืนไปซะ
ผิดศาสตร์
ไม่รู้มึงไปตีกับหมอเอง
กูผิดศาสตร์เหรอ
พิซซ่า
ผิดศาสตร์กูเลือด
อ๋อไม่ได้ พิซซ่า
ผิดศาสตร์
เออดีว่ะ คบไว้นะทุกคนเพื่อนที่เล่นมุกแป๊กๆแล้วมันเล่นตอบอ่ะ คบไว้ ติดมันปะเนี่ย กูอีก
ฮะ พี่โจหนูยอมละหนูเอาฟิลเตอร์เดิมเนี่ยแหละ อยู่ไหนอะ
อืม
อร่อย
หน้าอะไรอ่ะออม
น่ารัก
นั้นมึง
จะไปเลี้ยงวันไหนบอกเลยนะจะไปกิน
งุย ทำไมมึงรู้อ่ะ
อืมเต็มทวิตเลยอ่ะมันขึ้นยูไหมไรอะ
สาธิตมชไม่ใช่มาสาธิตมสว
ก็มอสาธิตมอเหมือนกัน
ช
สว
ขอเก็บตังค์ก่อน
อ๋อขอโทษไม่เอา ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวขอโทษแมงกะพรุนมา
เราเอาคริสตัลที่เธอให้มาสลักไว้ในผมแล้วนะ มันยังอยู่ปะเออ แอนโทนีแอนโทนใจ เชิญมารับดิ
ไม่อยู่แล้วนี่เป็นไงล่ะทักแค่ทักนิดเดียวอะ ทำเป็นโกรธนะ
ไม่พอใจ
เขาไม่พอใจกับการเป็นแมงกะพรุน
กับดาวนายไปซะ
<laughs> ไม่ต้องมายุ่งกับพี่ฉัน
ฉันมีคนใหม่แล้ว
พี่ฉันไม่สมควรกับนาย
ฮะ
อ่ะ
มันต้องเป็นนายไม่สมควรกับพี่ฉัน พี่ อันนี้เริ่มบอกแนวความในใจแล้ว ไม่บอกแนวความในใจแล้วนะอ่ะ
ทำไมไลฟ์นี้หนูเป็นอะไรเยอะจังเนี่ย